สอ3 5 6 7 8 9 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1ป1 6 1 7 1 8 1 9 2 0ดง่ป กิจกรรมอีกทีแบบเบิ่มเบแบบเบิ่มเบิ่มน่าเดินจำเหรอถูกต้องค่ะเมื่อวานนี้เห็นไมค์ไปอยู่น่าเดินจำไป็นอะไรเป็นฟิลแบบว่าโคศกหญิงงานวัดดีเจรถปั๊มไปเป็นไปเป็นดีเจรถปั๊มน่าเดินจำค่ะก็เขาก็อยากจะมาทําให้เราเครียดนะค่ะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็จะไม่เครียดใส่เขาค่ะแม้จะเป็นคดีเดียวกันกับพี่อานนท์แล้วพี่ไมคก็ตามยวกันขอเชิญนัทพลนัทพล การตัดสินใจที่ผิดพลาดของกระทรวงศึกษาธิการจึงส่งผลทำให้ปริมาณของเด็กนั้นมีมากขึ้นจริงอย่างที่ผมเรียนไว้ไหมแทนที่ว่าจะเรียนออนไลน์ครบหนึ่งเทอมก่อนแต่ปรากฏว่านะแก้ปัญหาตามสถานการณ์ในช่วงขณะที่โควิด1 i n e t กำลังระบาดเพิ่มขึ้นบางคนถามอ้าแล้วไม่เปิดเรียนจะทำไงอ่ะนะก็ไม่เปิดเรียนก็เรียนออนไลน์เรียนไม่ครบเทอมเลยทำโครงการมาเป็นเรื่องเป็นราวจ,จ,จู่จู่ทีวีก็หยุดนะเรียนออนไลน์ก็เลิก นะและให้ไปบนถนนในขณะทีนะ่เด็กกําลังลุกคือลุกคือขึ้นมามันเหมือนอะไรเอาน้ํามันไปนลาดบนกองเพลิงเป็นความผิดพลาดของกระทรวงศึกษาธิการเป็นความผิดพลาดของผู้เด็กประยุทธ์ผมบอกไงจับตามองให้ดีนี่คือความผิดพลาดจริงอย่างที่ผมเรียนไว้ไหมนะฮะเวลาดูการเมืองคือเด็กมันถูกเป็นเครื่องมือทางการเมืองมันต้องดูจังหวะเวลานะครับเขาจะมีความชอบธรรมในระหว่างนี้เลย ะครับไม่จับก็ไม่ได้ไม่ดําเนินคนดีก็ไม่ได้นะครับเขาก็จําเป็นต้องรุกเพราะนะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเองวางกลยุทธ์ทางการเมืองผิด สวัสดีครับมาพบกับผมท่าศักดิ์ธีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุนส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง u t u b e นะครับรับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่สำคัญนะครับที่นำเสนอในเชิงปรากฏการณ์ตอนนี้นะครับเรื่องของม็อบนะฮะซึ่งคราวนี้เป็นม็อบของนักเรียนที่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีการชุมนุมจากนักเรียน นะครับจำนวน50สถาบันนะครับรวมตัวกันนะใช้กลุ่มว่าเด็กเลวนรรนะครับบริเวณถนนราชดำเนินนอกเพื่อยื่น3ข้อที่ครอง1เงื่อนไขต่อกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้แก่หยุดคุกคามนักเรียนยกเลิกนะครับกฎระเบียบที่ล้าหลังและปฏิรูปการศึกษานะครับหากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการทําไม่ได้ก็ให้ลาออกโดยกลุ่มนักเรียนยัง ร่วมกันกัดจกรรมร้องเพลงนะครับนำพงหลีดมาวางข้างกำแพงกระทรวงศึกษาธิการด้วยไปดูในเชิงปรากฏการ์กันนะครับสองสามสาจิบีกอง แบบแรกคับเคลื่อนต่อไปวันนี้กลุ่มของ<ช>หัวก็คือจะไม่ทากิจกรรมที่น่าเลือนจําแล้วก็มาอยู่ตรงนี้แทนใช่ค่ะวันนี้ไม่ได้ทํากิจกรรมที่น่าเรือนจําค่ะก็มาสานับสนุนน้องๆตรงนี้แล้วก็พรุ่งนี้มีกิจกรรมพิทีแบบเบิ้มๆแบบเบิบบบ้มๆน่าเรื่อนจำเหรอถ<ช>ูกต้องค่ะเมื่อวานนี้เห็นไมคไปอยู่น่าเรือนจาไปเหรได้เลยเป็นฟิลแบบว่าโคศกหญิงงานวัดดีเจรถปัมไปเป็นไปเป็นดีเจรถปัมหน่าเรือนจําค่ะ,คะ,คะ เขาก็อยากจะมาทําให้เราเครียดอะค่ะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะเราก็จะไม่เครียดใส่เขาค่ะแม้จะเป็นคดีเดียวกันกับพี่อนนท์นแล้วพี่ไหมคะต,ตาม,ตาม มองทุกคนที่มาดูนักเรามาชมร่วมกันอย่างเพื่อมีอารยะนะครับน่ารัลยค่ะได้บรรยากามี่าคภรมิใจสรุกด้วยใช่ไหมัรยไม่ทำร้ายกันขนาดนั้นนะครับเพราะมั่พราะเราม่ต ก็พอก่อนนะครับพอก่อนนะครับพอสอบอย่างที่เราคุยกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาชมกันอย่างสัตินะครับเราต้มาต้องร่วมเสียงบรากันนะครับตอนนี้นะครับผู้ร่วมเสียงาทั้งสท่านนะครับก็อยู่อในที่เรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มต้นนะครับขออนุญาตสวัสดีท่านจะไปทางการอีกครั้งหนึงนะครับสวัสดีครับเอาแล้วผมเริตอนท่านหนึ่งนะขอบคุณครับทางให้แต่ผมหาแนวทางที่จะป้องกันข้อมูล ให้ปลอดภัยวันนี้ผมเปิดช่องทางแล้วนะครับเมื่อเช้าผมเปิดไปแล้วว่าสามารถเข้าไปให้ข้อมูลได้ที่ไหนถ้าหากว่ามีมากกว่านั้นถ้าหากว่ามีมากกว่านั้นถ้าหากมีมากกว่านั้นเนี่ยเราก็จะได้รับรู้ครับเพราะผมก็จะได้รับรู้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับเรื่องที่เราคุยกันอยู่วันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่เราไม่คุ้นเคยในประเทศไทยเราก็ต้องปรับตัวครับ ก่อนอย่างที่ได้ถามท่านไปนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าไม่เชิงปรากฏการณ์นะครับเรายังเห็นช่อนะครับซึ่งเป็นโควสอของกลุ่มก้าวหน้าก้าวไกลตรงเขาเนี่ยนะฮะซึ่งมาจากเดิมของพรรคอนาคตใหม่เนี่ยก็ไปโปรในม็อบด้วยนะก่อนหน้านั้นธนาทรก็บอกว่าเขาจะมีการเคลื่อนไหวนะฮะไปร่วมกับม็อบถ้ามีการชุมนุมใหญ่เกิดขึ้นตอนนี้เราคงเห็นชัดเจนนะฮะว่าใครอยู่เบื้องหลังม็อบ นะตอนนี้ก็เริ่มมีการขยับขึ้นมานะฮะมาจะพยายามจะมานําเด็ก <c oughs> นะครับแล้วก็ไปร่วมในการชุมนุมที่เกิดขึ้นเอาละนั่นคือปรากฏการณ์ที่เราเห็นขณะน,นี้ข้อเรียกร้องหลักๆที่น่าสนใจนะเรียกร้องเป็น3ข้อเรียกร้องนะครับให้หยุดคุกคามนักเรียนนะซึ่งจริงไหมในการหยุดคุกคามนักเรียน,นยจนถึงขณะนี้ นะครับจนถึงขนาดนี้ผมรู้สึกว่าเท่าที่เห็นเนี่ยนักเรียนจะไปคุกคามผู้ใหญ่ตอนนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่เด็กนักเรียนไปบุกที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับยกเลิกกฎที่ล้าหลังนะครับกฎที่ล้าหลังเนี่ยนะฮะเป็นกฎระเบียบของประเทศไทยนี่มีมานานแล้วนะนะถามว่าล้าหลังไหมก็มีมานานนะเรื่องผมยาวผมสั้นก็ล่าสุดก็ปล่อยให้ใไว้ผมยาวได้ไม่ต้องไว้ผมตัดผม ถึงติ่งหูวอีกต่อไปหรือผู้ชายต้องตัดผมสั้นอีกต่อไปแล้วก็เรื่องของการปฏิรูปการศึกษาอันนี้สมควรทำไหมก็สมควรทำนะครับและผมเคยเรียนมาตลอดนะว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นั้นล้มเหลวเรื่องของการปฏิรูปและจะไม่สามารถปฏิรูปอะไรไม่ได้เลยไม่แต่เรื่องเดียวที่ผ่านมานะครับตั้งสภาปฏิรูปสภาขับเคลื่อนนะครับและล่าสุดนะครับได้มีการตั้งคณะกรรมการปฏิรูปชุดที่2ขึ้นมา รเรื่องของการศึกษาก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่จนถึงขณะน,นี้6ปีจะ7ปีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถทําการปฏิรูปอะไรได้เลยที่ต้องยงมอมรับความจริงเด็กต้องพูดถูกนะนะครับใน3มเงื่อนไขเนี่ยบอกว่าถ้านักถ้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการทําไม่ได้ก็ให้ลาออกนะครับโดยกลุ่มก็จัดกิจกรรมร้องเพลงขึ้นมาแล้วก็ยืนยันว่าถ้าทําไม่ได้ก็ให้ลาออกไป <c oughs> นะก็ท่านในเชิญการวิเคราะห์ก็สุดท้ายก็ แต่มตรีทำไม่ได้หรอกนะสุดท้ายก็จะเรียกร้องให้มีการลาออกในที่สุดนะครับอันนี้แต่ทำไมล่ะเข้ามาทําในช่วงเวลานี้เขาวางหลักไว้ที่ผมเรียนไว้คือวันที่5กันยายนจาได้ไหมฮะเขาบุกรอบแรกเขาก็จะบุกรอบ2หลักการหลักนี้เขาเรียกว่าดาวกระจายนะเขาเรียกภาษาใหม่ flash mob มาชั่วคราวแล้วกลับบ้านนะครับเพราะาไม่มีกําลังพอนะเป็น็อบชั่วคราวแต่สิ่งที่เราจะได้เห็นคืออะไร คนที่อยู่เบื้องหลังเวลามาชุมนุมเนี่ยมันต้องมีมันไม่ใช่อยู่จะจัดชุมนุมได้ยังมีเครื่องเสียงมีน้ํามีไฟมีโน่นนี่นั่นเนี่ยมันจะต้องมีคนอยู่เบื้องหลังนะครับคนกลุ่มนี้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยถ้าสมมติมีการดำเนินคดีตามกฎหมายขึ้นมาปุ๊บนะครับถ้าอายุต่ำกว่า18ปปีนะครับผู้ปกครองจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบตามกฎหมายด้วยนะครับโดนทั้งคู่ทั้งพ่อแม่นะครับกลายเป็นผู้ปกครองอ่ะ ปู่ย่าตายายใครคนใดคนหนึ่งรับผิดชอบเนี่ยนะครับตามหลักฐานของเจ้าหนี้ของเราก,ก็จะถูกแจ้งข้กอกล่าวหาไปด้วยนอกจากเจ้าตัวแล้วถ้าอายุต่ำกว่า18ปีถ้ามีการกระทาความผิดเกิดขึ้นชุมนุมโดยไม่ได้ขอไม่มีการขออนุญาตไปปิดถนนอะไรต่างๆถ้ามีการกล่าวหาขึ้นมาพ่อแม่ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายด้วยฐานปล่อยประละเลยนะครับอันนี้ก็ต้องทราบในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับในเกมในเชิงยุทธศ,ศาสตร์การเมืองเชิงสังเคราะห์อันนี้วิเคราะห์ไปแล้วนะเชิงสังเคราะห์ผมได้เคยอธิบายแล้ว บอกว่าการเดินแฟลตมอบแบบนี้นะครับมีเป้าหมายเพื่อทําการขับไล่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ทําไมต้องมุ่งไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมตีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนั้นเคยไปไล่คนของไอ้แมวมาก่อนนะครับในช่วงการจุมนุมของกลุ่มกบสนะฮะทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นประกอบกับผมเคยเรียนหุ้นส่วนไปแล้วนะบอกว่าการเปิดเรียนเร็วกว่าปกติ ในขณะที่โควิด1 9กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักการตัดสินใจที่ผิดพลาดของกระทรวงศึกษาธิการจึงส่งผลทำให้ปริมาณของเด็กนั้นมีมากขึ้นจริงอย่างที่ผมเรียนไว้ไหมแทนที่ว่าจะเรียนออนไลน์ครบหนึ่งเทอมก่อนแต่ปรากฏว่านะแก้ปัญหาตามสถานการณ์ในช่วงขณะที่โควิด1 9กำลังระบาดเพิ่มขึ้นบางคนถามอาวแล้วไม่เปิดเรียนจะทำไงอ่ะนะ ก็ไม่เปิดเรียนก็เรียนออนไลน์เรียนไม่ครบเทอมเลยทําโครงการมาเป็นเรื่องเป็นราวถูกจูก่จูทีวีก็หยุดนะฮะเรียนออนไลน์ก็เลิกนะฮะแล้วให้ไปบนถนนในขณะที่นะฮะเด็กกําลังลุกคือลุกคือขึ้นมามันเหมือนอะไรเอาน้ํามันไปนลาดบนกองเพลิงเป็นความผิดพลาดของกระทรวงศึกษาธิการเป็นความผิดพลาดของผู้เด็กประยุทธ์ผมบอกไงจับตามองให้ดีนี่คือความผิดพลาดจริงอย่างที่ผมเรียนไว้ไหมนะฮะเวลาดูการเมืองคือเด็กมันถูกเป็นเครื่องมือทางการเมือง มันต้องดูจังหวะเวลานะครับเขาจะมีความชอบธรรมในระหว่างนี้เลยนะครับไม่จับก็ไม่ได้ไม่ดําเนินคนดีก็ไม่ได้นะครับเขาก็จําเป็นต้องรุกเพราะนะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เองรัฐธรรมนูญว่าการกระทรวงศึกษาธิการเองวางกลยุทธ์ทางการเมืองผิดเห็นไหมผิดปุ๊บเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็มาอีกสเต็ปต่อไปคอยดูนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขาต้องไล่ละคุณทําตามเงื่อนไขไม่ได้ เขาจะต้องไล่รัฐมนตรีล่ะหลักเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นการยกระดับทางการเมืองนั่นหมายความว่าคนที่วางหลักเหล่านี้ต้องเป็นอะไรนักยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองที่วางหลักในการเดินและมีการวางหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้นการเอาพวงหลีดไปวางนะครับไปวางข้างกําแพงกระทรวงศึกษาธิการการวางเงื่อนไขเนี่ยนะเป็นหลักเลยนะถ้าเราถอดกลยุทธ์มาเนี่ยถามว่าเขาทําผิดไหม ไปดูข้อกฎหมายว่าเขาทำผิดไหมแต่หลักเชิงกฎหมายทางการเมืองเขาทําถูกนะเขามีหลักสเตปในการยกระดับนะครับการต่อสู้และเป้าหมายสูงสุดคือการขับไล่นั่นหมายความว่าคณะรัฐมนตรีทั้งหมดกลับมาหลักเดิมนะที่ผมเคยเรียนไว้คณะรัฐมนตรีทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนายกัฐมนวีนะครับคอรอมอทั้งหมดนะครับจะต้องถูกเล่นงานอย่างหนักจากเด็กเยาวชนและฝ่ายต่อต้านนะทั้งเสื้อแดงจะมารวมกัน หลักนี้เรียกว่าทฤษฎีเลดกาดนะครับของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับแห่งประเทศไทยเคยใช้มาก่อนเป็นหลักทฤษฎีของอันเตนิโอกัรชีและขออภัยของคานมาร์กเคยหลักนำหลักคิดนี้มาใช้แต่วัฒกรรมประชาธิปไตยเนี่ยเป็นหลักคิดของอันเตนิโอกัรชีนะครับสิ่งเหล่านี้กําลังถูกนํามาใช้นะครับซึ่งเป็นหลักเดิมเป็นพื้นฐานตามทฤษฎีนะครับการเปลี่ยนแปลงหรือการปฏิวัติประชาชน นะครับก็อ้างคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ความล้าหลังนะไพรอมาดนะครับคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่นะฮะสิ่งเหล่านี้กําลังถูกเข้ามาคนชั้นสูงคนชั้นล่างนะครับหลักคิดวัฒนกรรมเหล่านี้กําลังถูกหยิบยกมาใช้ความผิดพลาดส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นต้องยอมรับว่ารัฐบาลวางหลักนะฮะเชิงยุทธศ,ศาสตร์การเมืองการปกครองผิดประวางหลักผิดเหตุการณ์จึงเป็นเช่นนี้ แหละแล้วมันจะหนักขึ้นกว่านี้ไหมมันจะหนักขึ้นกว่านี้เพราะเขาจะยกระดับสุดท้ายเข้าสู่กระบวนการขับไล่คณะรัฐมนตรีในที่สุดขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับตอนที่แต่งงานก็เล่าพระราชทานแก่ข้าพเจ้า รับสัมบอกว่ามันชื่นใจหรือเกินตอนนั้นพระชนก็แค่สิบแปดเท่านั้นเองท่าน,นี้เมื่อทรงเป็นพระมหากษัตริย์แล้วแต่งงานกันแล้วแล้วมีลูกเล็กๆพระบาทสมเด็จพระยู่ดก็ทรงพาข้าพเจ้าไปเยี่ยมเยียนตามภาคต่างๆของประเทศก็มีประชาชนคนหนึ่ง ที่ในอำเภอหนึ่งจำไม่ได้รู้สึกเจืจาภาคภาคอีสานเขาถามว่าท่านจำผมได้ไหมนี้นหัวรับสั่งว่าขอโทษเถอดจำไม่ได้เขาบอกผมนี่แหละที่เป็นคนตะกูนร้องว่าในหลวงอย่าทิ้งประชาชนนะบอกว่าผมเห็นหน้าท่านเศร้าเศร้าแล้วก็กลัวว่าท่านจะไม่กลับมาผมก็เลย กับพรรคพวกก็เลยตะกูลเวลารถพระที่นั่งผ่านพระเช้าหับสางว่าอยากพบมืองกันคนที่ให้กําลังใจและเรียกร้องอย่างนั้นเป็นอันก็เลยได้รู้จักกันนะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ไยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังีพระราชาเป็นมิวัญกำลังใจให้ประชาวันนี้จะสง่า ชาตสัตว์เรียกได้ดังลงหายใจเราทั้งของจะป้อไว้หากมีใครคิดยำยีตคนชาติจะไม่มีใครพันเสียสละแหลมพันแต่ตันยุสาัาทีจะรว่วมรั้เป็นต้ตตนชาแห่งความมี